คลินิกที่เหมือนบ้านเป็นไปได้หรือ คนเรามันก็ต้องพักกันบ้าง จะพักกายอย่างเดียวก็ใช่ว่าจะพอ จะพักใจอย่างเดียวก็รักษาสมดุลร่างกายไม่ได้ ที่ล้วนมิตรคลินิกการแพทย์แผนจีนแห่งนี้ เลยเป็นอีกทางเลือกที่เหมาะกับคนที่ต้องการใช้เวลาพักกายพักใจ ให้ร่างกายได้รักษาสมดุล ให้ใจได้พักผ่อน คลายไปกับบรรยากาศที่เป็นบ้านจริงๆ แล้วเคยไปคลินิกที่ไหนที่เหมือนกับบ้านหรือเปล่า ถ้าไม่เคย ลองมาที่ล้วนมิตรคลินิกการแพทย์แผนจีนดูได้นะ ลองสิ แล้วคุณจะรู้ว่าที่คลินิกก็เป็นเหมือนที่บ้านได้นะวันนี้ทีมงานศิลปะและผจญภัยได้เดินทางมาที่คลินิกแห่งหนึ่งชื่อว่าล้วนมิตร Home Sharing and ที ซี เอ็ม Clinic นะครับ เจ้าของก็คือหมอนุชนะครับ โดยที่จะเชี่ยวชาญในด้านศาสตร์การแพทย์แผนจีน ตอนแรกเรากะว่าจะให้พี่หมอนุชช่วยสาธิตการตรวจ แต่กลายเป็นว่าคุณไอซ์ปวดหัวจริง ปวดหัวจัง ต้องตรวจแล้วล่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราเข้ามาหาคลินิกแพทย์แผนจีนของคุณหมอนุชคือแบบอาการของไอซ์นี่ค่อนข้างปวดหัวตึบๆแล้วก็เหนื่อยช่วงนี้หงุดหงิดง่ายด้วยค่ะ
อืมโอเคค่ะแล้วมีปวดคอบ่าไหล่ไหมช่วงนี้
ยังอ่ะอาจจะมีคอนิดหน่อยเพราะว่าชอบนอนคว่ำแล้วเขียนหนังสือแบบเงยหน้าขึ้นมา
อ่าได้เลยถ้างั้นเดี๋ยวเราไปลองตรวจดูช่วงหลังช่วงคอกันก่อนเนาะว่าเป็นยังไงบ้าง
โอเค
อ่าเดี๋ยวเราจะแมะชีพจรดูว่าอาการช่วงนี้ที่บอกเหนื่อยๆเนี่ยมาจากอะไรกันเนาะ
ตอนการแมะในแพทย์แผนจีนก็คือการตรวจชีพจรนั่นแหละ เรามาดูกันว่าเป็นยังไงกันนะครับ แอบกระซิบว่าตอนนี้คุณหมอนุชก็ยังไม่รู้นะครับว่าคุณไอซ์ปวดหัวจริงๆ
แต่คุณก็มีปวดหัวอยู่จริงนะเนี่ย
จริงใช่พี่หมอ
เหมือนปวดหัวจากความดันมันต่ำไปนิดนึงอะ เป็นอย่างนั้นไหมเป็นแบบมึนๆนะไม่ได้ปวดจี๊ดๆขนาดนั้นใช่ปะ
ค่ะมันปวดแถวแถวคิ้วแถวแถวแบบข้างบนตาไม่รู้ว่าเครียดหรือหรือกังวลอะไรอย่างเงี้ย เป็นมาจริงๆอาการปวดหัวเนี่ยเป็นมาช่วงเย็นๆของประมาณสัปดาห์เลยแหละเพราะว่าช่วงนี้งานเครียดอันนี้จริงจังละ
อืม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 
ผมบอกแล้วเป็นสารคดีไปแล้ว
<laughs> เพราะว่าเพราะว่างานเครียดแล้วแบบรู้สึกว่างานมันไม่เสร็จตลอดเวลามันจะมีความกังวลหน่อย
ที่รู้สึกได้ก็คือจะมีเรื่องเลือดไหลเวียนไม่ ไม่เต็มที่อ่ะ
ๆอื
เหมือนมันโฟลว์ขึ้นไปไม่ถึงข้างบน
ม โอ้ยจริงเหรอ
อ่าใช่ แล้วมันมีความ ชีพจรมีความกลับไปกลับมาใช่มันจะสะท้อนถึงความกังวลได้
อืม
มันเหมือนไม่โฟลว์ไปเนาะมันมีการกลับเหมือนว่าเราคิดแล้วก็จะคิดย้อนกลับ
อืม ค่ะ
แล้วก็กลับมาใหม่
อุ๊ยตายแล้ว
<laughs> อย่างเงี้ย
อุ้ยตายแล้ว
เออเลือดมาเลยไม่ไป
ค่ะ
มันก็จะมีสะท้อนได้บ้าง ใช่ในบางช่วง
อืม
ใช่ งั้นเดี๋ยววันนี้เอาเป็นตัวที่ช่วยเรื่องการไหลเวียนลมเนาะ
ในขั้นตอนนี้เนี่ยคุณหมอนุชก็จะให้ลองชงชาและดื่มด้วยกันดูนะครับถึงแม้ชื่อจะเป็นชาแต่แท้จริงแล้วคือสมุนไพรนั่นเองครับ
การที่แบบจะทำให้ไหลเวียนลมขึ้นข้างบนได้สุด มันต้องลงสุดด้วย ตามธรรมชาติ อย่างสมมุติเราอยากจะให้เลือดมันไหลเวียนขึ้นได้สุด เราก็ต้องแบบ มือขึ้นแล้วก็มือลงให้สุด
อืมโอ้โหดังก๊อก
เออใช่ เอามือขึ้นเงี้ย
อืม
หายใจเข้าก็จะช่วยให้เลือดมันวิ่งขึ้นข้างบน เงี้ย แล้วก็เวลาก็ลงก็ต้อง <sighs> ถอนให้หมด
เออจริงพี่ถ้าไอถอนหายใจจนสุดนะมันจะรู้สึกอาการปวดหัวดีขึ้น
อ่า อ่า ใช่ฮะ ฉะนั้นการใช้สมุนไพรเราก็จะเช่นเดียวกัน เราก็จะต้องเอาลมให้ลงให้สุด
ค่ะ
แล้วก็เอาส่วนอีกส่วนหนึ่งคือให้มันขึ้นให้สุด อย่างเงี้ยอย่างตัวเนี้ยมันก็จะเป็นใบใบงานะ
อ๋อ
ก็จะช่วยทำให้ลมเนี่ยไหลเวียนลงข้างล่างได้ดี
อืม
อ่า จะช่วยทำให้เหมือนลมในในส่วนอกมันกระจายได้ดี แล้วก็มันจะช่วยย่อยด้วย
ในขั้นตอน
อืม
อุ้ย
การชงสมุนไพรเนี่ยมันไม่ได้มีแค่วัตถุดิบเดียวหรอกนะ
ใช่ไหม
มันมีอีกหลายอย่างเลยล่ะ
อืม
อุ้ยดูดีอ่ะ
ใช่ อ๋อเรียกชื่อไบโอบะอะไรอย่างเงี้ย
สารคดีเต็มขั้นแล้วอันนี้
ก็มันต้องมีปักคีช่วยในการบำรุงกำลัง
ถ่ายความจริง อ๋อนี่เบรนเองเป็นแบบสดเดี๋ยวนี้เลยเหรอฮะ
ใช่ใช่ใช่
บอกแล้วพี่เขาชอบเดินจริง
ใช
แล้วศึก่ษาแบบ มากี่ปีแล้วคะเนี่ยพี่นุชถึงจะรู้รายละเอียดสมุนไพรพวกเนี้ย
จริงๆพี่ พี่กินไงหมายถึงว่าเราอ่ะเป็นคนแบบทำไปแล้วก็ชิมทำไปชิมไปอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เราเหมือนเริ่มรู้ว่าอ๋อรสชาติแบบนี้
อืม
อ่ามันได้นะมันเข้ากันแบบนี้มันไม่เข้ากันนะอะไรอย่างเงี้ย
โห
ใช่คือต่อให้เราอยากทำใช่ไหมแต่บางอย่างมันไม่ได้เข้ากันเราก็ต้องระวัง
อ่ะ อ๋อ
รสชาติอ่ะอันนี้พูดถึงความสวย
เฮ้ยอันนี้เก่ากี้หรือเปล่า
ใช่ อันนี้มันก็จะบำรุง
<laughs>
บำรุงเลือดนะบำรุงตับบำรุงไตอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ปักคีค่ะ
ปักคี
มาช่วยบำรุงลมปราณแล้วก็ทำให้เลือดไหลเวียนขึ้นข้างบนได้ดีขึ้น
อ๋อ
รู้สึกเหมือนมันมีความร้อนร้อนหัวปะตอนพอตอนที่มันร้อนร้อนอ่ะ เผาๆไหม
อาจจะใช่อันนี้ก็
ไม่แน่ใจใช่ไหม
อาจจะพูดไม่ถูกเพราะว่ามันเป็นแค่ความรู้สึกปวดปวดตึงๆตึบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อันชันหรือเปล่าคะ
ใช่อัญชัน
อุ้ย นี่เราเดาถูกสักหนึ่งอันนี่เราดีใจมาก <laughs> เพราะปกติเป็นคนไม่ค่อยรู้จักชื่อพืชพันธุ์ใดๆเลย
วันนี้ใช้ดอกไม้เยอะหน่อยนะอัญชันก็จะเหมือนช่วยให้เลือดไหลเวียนดีเหมือนกันแล้วก็บำรุงสายตาใช่ไหม
อืม
อันนี้ใส่ได้เล็กน้อยแต่ใส่เยอะไม่ได้เพราะกลิ่นมันค่อนข้างจะ บางคนจะไม่ชอบกลิ่นมันแรง
อืม อืม
กลิ่นมันมีความเฉพาะตัวสูงอืมแต่ว่ามันก็ช่วยให้เลือดไหลเวียนดีไงคำฝอย
อ๋อดอกคำฝอย
ใช่
เดี๋ยวนะ
เห็นเหรอ
พอพอผมเห็นเนี่ยอ่าสิ่งที่ทำกันอยู่ตอนเนี้ยรู้ไหมผมนึกถึงอะไร
อ่า
บาร์เทนเดอร์
อ่าประมาณนั้นบาร์เทนเดอร์
เฮ้ย
เฮ้ยมันใกล้เคียงนะเพียงแต่ว่าสิ่งที่สิ่งที่ใช้ไม่ใช่แอลกอฮอล์
ใช่
เออ
อืม
อันนี้เป็น ส้มโอมือ
อุ้ย
ใช
ส้มโอแค่พูดก็รู้สึกอยากกินเลย
่ ส้มโอมือมันจะจะจะที่เป็นยาดมอ่ะ ยาดมส้มโอมือใช่
อ๋อ
มันก็จะมีกลิ่นของมันอ่ะลองดมดูกลิ่นมันจะไม่เหมือนส้มแบบ
อืม
แล้วก็
ออกเปรี้ยวนิด
ใช่ แต่อันเนี้ยมันเริ่มกลิ่นมันเริ่ม blend กันกับอย่างอื่นละเพราะว่ามันมีรู
อ๋อ
<laughs> ถ้ามันไม่มีรูมันจะไม่ blend
ๆโอ้แสดงว่าพี่นุชนี่ประสาทสัมผัสต่อกลิ่นค่อนข้างละเอียดมาก
ใช่ ใช่ พี่ชอบมากดมไปทั่ว
เมื่อได้วัตถุดิบเรียบร้อยแล้ว เราก็เอามาเทใส่กาน้ำชานะครับ แล้วก็ เทน้ำร้อน ใส่ลงไป เพื่อให้มันอบอยู่ข้างใน แล้วก็มีกลิ่นที่หอมออกมา แล้วเราจะได้มาดื่มกัน หลังจากที่ทำการอบตัวเรียบร้อยแล้ว
และสมุนไพรก็ค่อยๆผสมสีและกลิ่นของเขาออกมา อืม
จากการนี้ต้องรอก่อนแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะไปอบตัวก่อนแล้วกัน พัดหลังผ้าม่านนะครับ ก็จะมีห้องหัตถการที่ใช้ในการอบตัวอยู่ โดยที่ด้านล่างเนี่ยจะเป็นหม้อต้มนะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะเป็นระแนงไม้เอาไว้ให้ผู้คนเข้ามานอนตรงนี้นะ ส่วนหลังจากที่มานอนแล้วความรู้สึกจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปถามกับครูไอซ์เอาแล้วกัน ตอนนี้ดูการเตรียมการไปก่อนนะจ้ะ
ฟึบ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 
อ่าแค่นั้นก็ผ่อนคลายแล้วค่ะ อ่าคืนนี้ไม่กลับบ้านนะคะ
ไม่ต้องกลับบ้านเลยนะคะ
ก็เห็นได้ชัดนะครับครูไอซ์ว่าเกิดอาการนอนน้อยเพราะมัวแต่
อันนี้คือทำอะไร
ตัวผ้า
อดตาหลับขับตานอนเพื่อทำงานนะฮะ
เพื่อให้ สมุนไพรมัน
แล้วมันจะไปหลับลงได้ยังไงเล่า
ใช่เราจะ
และสิ่งที่พี่หมอนุชกำลังทำนะครับ
ไพรนะคะ
ก็คือทำการห่มผ้าลงไปเพื่อให้ตัวไอ
เดี๋ยวนะ ค่ะ
มันอยู่บนตัวไอ
จาก หม้อต้มข้างล่างนี้
เพราะว่า
อ๋ออยู่
อบตัวนะครับ
ใช่
ถ้านึกภาพก็คล้ายๆกับการปิดฝาหม้อต้มนั่นแหละ
ผมว่าจริงๆอ่ะเราขาดตะไคร้กับใบมะกรูดนิดนึง
เหมือนเราต้มมาม่าแหละ
<laughs> แล้วก็ต้มนางเลยต้มยำ
อ่าฮะ
ใช่ อ่าได้ไหม
ได้ ธิดาครับตอนนี้เป็นไงบ้างฮะ
รู้สึกฟินแล้วก็หอมมากเลยค่ะ
อ่าฮะ
คือสารภาพเลยว่าตอนแรกเราก็ปวดหัวเนาะ แต่ตอนเนี้ยเรารู้สึกผ่อนคลายโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ
อืม
เพราะว่า เนี่ยเราแอบเอาจมูกเข้าไปในนี้เพราะว่ามันจะมีกลิ่นสมุนไพรอบอยู่แบบเต็มที่
อืม อืมอ้าวจะเอาออกมาเขาให้อบไว้
แล้วก็ เออแต่ว่า มันหอมอะมันเหมือนได้กลิ่นได้ได้กินชาแบบชาจีนดี
อืม เก๊กฮวยเก๊กฮวยกลิ่นเหมือนเก๊กฮวยเลย
ๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราเริ่มร้อนตูดแล้วค่ะ <laughs> เราเริ่มร้อนตูดมาก่อนเลยเพราะว่าอย่างนี้ต้องบอกว่าหลังเรามันแอ่นใช่ปะตูดมันสัมผัสกับกับตะแกรงอ่ะมันเลยร้อนตรงนั้นก่อนอะ
เขา อ๋อ
หลังเรามันยังไม่ถึงเราโอเคเราต้องกด
อ๋อส่วนอื่นๆไม่ได้สัมผัสใช่ไหม
เราต้องกดหลังลงไปโอเคเราเริ่มรู้สึกแบบโอเค หลังเราเริ่มร้อนหลังส่วนล่างเรามันแอนแต่หลังส่วนบนเราอะ โอเคมันเริ่มมาละมันเริ่มอบอุ่นละค่ะ
โอเคงั้นปล่อยเขาโดนต้มยำทำแกงต่อไปเดี๋ยวผมไปหาตะไคร้กับใบมะกรูดมาให้
ซึ่ง <laughs>
อะไร
ตูดร้อน
เมื่อเข้มลองไปบอกพี่หมอนุชนะครับว่าครูไอซ์เขาร้อนตูด พี่หมอนุชก็เลยมาช่วยลดความร้อนในการต้มหม้อต้มสมุนไพรให้นะครับ เพราะว่าต้องเน้นความสบายเนาะ พอสบายปุ๊บก็เกิดปัญหาใหญ่ขึ้นมาครับ ก็คือครูไอซ์ไม่อยากลุกขึ้นมา
ลุกเหรอ
ไม่ไม่จะถามว่าทำไมยูถึงไม่อยากลุกครับ
<laughs> มันสบายอ่ะ
เอาเหรอ
มันอุ่นแล้วก็หอมอ่ะ
เอาเหรอ เสียงเสียงเสียงอันนี้คือเสียงจริงใจแน่นอนเพราะผมรู้จักเขาดีอะ
<laughs>
อันนี้
อ๋อแสดงว่าที่ผ่านมาไม่ใช่เหรอ
ไม่ก็แบบเสียงเหมือนเวลาคุยกับน้องอิงไงเออก็คือจะนอนจริง
โอเคค่ะ เราจะต้องไปยืดตัวกันต่อแล้วนะคะ Let's
ครับ
ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือการยืดเหยียด
go
เพื่อแก้อาการนะครับ โดยที่ของครูไอซ์เนี่ยเป็นการเพิ่มการไหลเวียนของเลือด
อ่ะ หลังจากที่เราดูกันไปเมื่อกี้อะเนาะก็คือสาเหตุที่ที่เรามึนหัวช่วงเย็นๆช่วงบ่ายเนี่ยเป็นเพราะว่ามันพลังงานเราไม่พอ
อ่า
อ่าในโดยเฉพาะในเส้นกระเพาะอาหารนะเรื่องการย่อยมันจะเป็นเรื่องของการส่งพลังงานให้เราเนาะ อ่ะเราก็จะมาเน้นเรื่องยืดเส้นกระเพาะอาหารมากขึ้นเราจะนั่งแบบนี้ก่อนเนาะท่าเทพธิดาแล้วก็ค่อยๆเอียง เหมือนถ่ายน้ำหนักไปทางซ้ายอ่าแล้วก็ค้างไว้
ใช่
ให้มันยืดเส้นข้างล่างเนาะ
อ๋ออันนี้คือยืดเส้นอันนี้คือเส้นกระเพาะอาหาร
ใช่ ตึงไหมฝั่งนู้นนะทางซ้ายนะ ถ่ายน้ำหนักเหมือนนั่งไปทางซ้าย
เออ ค่ะตึง
อ่า แล้วก็พลิกมาทางขวา
โอเคไปทางข่วา
ใช อ่าแล้วก็ทำอย่างเงี้ย ให้มัน
ให้เส้นข้างล่างมันได้ได้ทับได้ยืด
อ่าใช่ใช่อาจจะรู้สึกว่าหลังข้อเท้าอาจจะตึงๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม
อ่า เนี่ยค่ะเนี่ยก็เป็นท่าแรกเนาะ หายใจเข้าหายใจออกสบายๆเนาะทำเหมือนเราไม่ได้ ตั้งใจอ่ะ เออทำสบายๆเพราะมันก็เมื่อยอยู่แล้ว <laughs> เหมือนโยกเยกเอ๊ะ
โยกเยกชอบเลย
โอเค อ่ะ เสร็จแล้วเราก็จะ ยืดตัวขึ้น
ยืดตัวขึ้น
อืมจับแล้วก็ดึงขึ้นเนาะ อ่า อันนี้เราก็จะมาเหมือนทำให้กระดูกสันหลังมันขยับนิดนึงเราจะหมุนค่ะ หมุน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 
อืมเหมือนได้นวดหลัง
อ่านี่ก็จะเป็นขยับกระดูกสันหลังเนาะ ขยับเส้นตูมากนะทำให้ เลือดมันไหลเวียนขึ้นข้างบนได้ดีขึ้นค่ะ ในขณะที่เราขยับข้างบนข้างล่างมันก็นวดไปด้วยใช่ปะ
อืม
จะเริ่มรู้สึกชาๆนิดนึง
นวดส้นเท้า นวดตูดตรงส้นเท้า
อ่า โอเค
อ่า เปลี่ยนด้านหมุน
อ่ะ ปึ๊บอ่าปล่อยลงค่ะ ปล่อยลง พักแป๊บหนึ่ง นะรู้สึกชาๆไหม
ยังค่ะ
โอเค อ่าประมาณนี้ค่ะก็จะทำให้เหมือนเลือดไหลเวียนดีขึ้นนะ
อืมใช่รู้สึกได้เลยว่าอาการตึงหัวมันน้อยลง
อ่า อ่า ดีค่ะขยับ เพราะว่าไม่ให้มันตึงเนาะ
ค่ะ
อืมใช่เพราะเราพอเราทำเส้นข้างหน้าแล้วข้างหลังเราก็ต้องขยับให้มันคลายด้วย
อืม
ไม่ให้มันเหลือเป็น
ท่าคลายนะแก้ท่า
ใช่ ไม่ให้มันเหลือความรู้สึกที่มันตึงๆอ่ะไม่งั้นมันก็จะค้างๆใช่ไหม ใช่ โอเคประมาณนี้จ้ะ ร้อยค่ะ ขอบคุณนะคะ
สุดยอดเลยค่ะวันนี้ ได้ครบถ้วนกระบวนท่าพร้อมกับชาหอมๆ <laughs> ที่รอเราอยู่
อ่า ใช่ไปค่ะเราไปกินชากัน
หลังจากที่ทำการยืดเหยียดอบสมุนไพรวินิจฉัยเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาดื่มชากันนะครับ เพื่ออะไร เพื่อความจรรโลงใจยังไงล่ะ เพราะว่าที่ล้วนมิตรเนี่ยเขาอยากให้ทุกคนรู้สึกเหมือนเป็นบ้านจริงๆ ช่วงเวลาของการชงชาดื่มชาด้วยกันนี่แหละที่จะเป็น ช่วงเวลาที่เราได้สานสัมพันธ์ด้วยกันจริงๆครับ
สีชาของเรานี่ต้องซูมซูมซูม นี่เป็นไงล่ะ ชาพิเศษที่ blend เองเพื่ออภิสดาวันนี้
นะฮะ วิชาสีเขียว
สีเธอเท่มากเลยอ่ะไม่เคยทำได้สีนี้เลย
อืม ยังไง
จริงเหรอ
จริงว้าว
คืออันนี้เป็นสีที่ไอชอบมากๆส่วนตัวเพราะเราชอบแบบความ green ผสม blue นิดๆใช่ไหมแบบใช่
จริงเหรอ
อืม
เราไม่เคย blend ได้สีนี้เลยอยากจะบอก
สุดยอด
มันคือสีอัญชันผสมกับสีเหลืองของปักคีแน่เลยอ๋อเกากี้ก็สีเหลืองนะจริงๆแล้ว
อ๋อของพี่ก็ เออมันเลยแบบคือไอเป็นคนชอบสีเขียวถามเข้มได้ว่าเห็นอะไรสีเขียวจะอยากซื้ออยากกินไปหมด
เอาเหรอตายแล้วเป็นสีของเธอ แต่ไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นสีเขียว
ขอบคุณค่ะแล้วพี่นุชไม่ทานด้วยกันเหรอคะ
กินเลยค่ะเดี๋ยวกินอันนี้ให้หมดก่อนค่ะ
อ่าน้ำตา
มันเป็นการลุ้นทุกครั้งนะคะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง
เออ
นี่
อยากรู้เป็นยังไงครับรสชาติ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราต้องทำเหมือนดื่มไวน์ก็คือเราต้อง <laughs> เขาพี่นุชมันไม่ทำอย่างนี้ อันดับแรกเราชอบกลิ่น เราก็จะเป่านิดนึง
กลายเป็นรีวิวอาหารแล้วนะ
มันเขียวสวยมากเลยนะเนี่ยรอบนี้
อืม ละมุนอ่ะ อืม นี่นี่ดูดูหน้าคนคนเบลน
มันมีความขมที่น่าสนใจนะมันขมแต่ว่ามันไม่ขมอ่ะ
อืม
อืม
มันขมแบบไม่ขมคือมันมันเหมือนมันจะขมแรกแต่ที่เหลือมันไม่ขมแล้ว
อืม อร่อยดี รสชาติที่แปลกใหม่
สำหรับร้านชานะนี้นะฮะมีชานมไข่มุกแถม
เหมือนชาเลยแต่ไม่ใช่ชา
เอาเหรอไม่ใช่ชาเหรอฮะ
เออ รสชาติมันมีความขมเหมือนชาไง มันมีความเฟื่อนอยู่ แต่ว่ามันไม่มีชาในนี้
อืมแต่เราจะเรียกสิ่งนี้ว่าอะไรฮะ
อารมณ์เหมือน อ๋อ อันนี้คือเป็นการอธิบายรสชาติเนาะ มันจะมีอารมณ์เหมือนเป็นชาเก่าอ่ะเป็นชาผูเอ๋อ
อื ม
ชาเข้มๆหน่อย อันเนี้ยนะแต่ไม่มีชา
อืม นิยามของคำว่าชาคือมันเป็นใบชนิดเฉพาะที่เป็น
<laughs> ใช่ อ่า อันนี้ อันนี้เป็นการอธิบายเพื่อให้คนทางบ้านเนี่ยฟังเข้าใจ <laughs> แต่จริงๆมันก็คือ มันคือรสชาติของสมุนไพรแหละที่เราได้กินนะ
อื มค่ะ
อืม อย่างความขมเนี่ยก็น่าจะมาจากตัวส้มโอมือ
อ๋อ
ใช่ค่ะ มันจะมีรสชาติขมหน่อยนะ มันจะติดขม มันไม่ได้ขมมาก อืม อย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็จะมีความ หวานนิดๆจากเก่ากี้ แต่เก่ากี้มันจะมีความเปรี้ยวซ่อนอยู่นิดนึงด้วย
โอ้โห
ใช่ มันก็เลยจะไม่ได้หวานขนาดนั้น
อืมต่อมรับรสพี่เขาละเอียดอ่อนมากเลยอะเราเราเราไม่สามารถสัมผัสได้ถึงความละเอียดขนาดนั้น
อืมแต่ที่สัมผัสได้อย่างหนึ่งครับคืออภิสดาไม่วางแก้วนะฮะ
สีสวย
ไม่วางแล้วก็แล้วก็แล้วก็จะไม่อยากให้พี่พี่จะ
แล้วก็ ว่างๆก็จิบว่างๆก็จิบ
จะไปเติม
เอาไปไหนคะอ๋อไม่เติม
ไปเติม
จะไม่ให้พี่เอาไปเลยนะคะ
<laughs>
เราเราอยากให้ช่างกล้องของเราลองชิมนิดนึง
ครับเลยเหรอ
สักหน่อยไหม สักหน่อยสักหน่อย
อ่าได้ สอบถามได้ไหมครับว่าแบบชาตรงนี้เนี่ยมันเป็นกระบวนการรักษาอย่างไรครับหรือว่ามันเป็นเป็นแบบเป็นยาเลยจริง
อ่า จริงๆมันเป็นโดสที่ต่ำกว่ากว่ายาเยอะเนอะ
อืมอืม
มันจะแบบประมาณแบบ ห่างจากยาแบบยี่สิบสามสิบเท่าเลยค่ะ ซึ่งถ้าสำหรับคนที่สมดุลไม่ได้เสียเยอะอะเหมือนเพิ่งเป็นแรกๆเนี่ยการกินชามันก็ช่วยได้
อืมอืม อ๋อ
อ่า แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นเยอะแล้ว อันนี้เราก็ต้องเป็นยาแหละ อ่า มันก็จะเป็นเหมือนเราค่อยๆขยับโดสค่ะ
อืม
ถ้าเป็นคนที่ไลฟ์สไตล์ค่อนข้าง เอ่อ บางคนเนาะอยากหาเครื่องดื่มที่ไม่ใช่น้ำน้ำหวานอะ แล้วเขารู้สึกว่าให้มันมีรสชาติอะ
อืมอืมอืมใช่
เออแล้วมันก็ดีกับเขาด้วยเหมาะกับสุขภาพเขา อย่างน้อยเนี่ยมันมีวิตามินมีอะไรต่างๆแน่นอนอยู่แล้ว
อ๋ออ๋อ
มีมีที่ดีต่อสุขภาพอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
ในเบื้องต้นของมันนะเนาะ
โอ้ยยกมือเลยเพราะว่าเราจะชอบรู้สึกผิดเวลาเราต้องกินอะไรที่มันแบบเป็นน้ำหวานหรือเป็นนมอะไรก็ตามเพราะมันมันเป็นเลยเวลา
ๆอืม อืม
fasting แล้ว
อืมแต่เห็นได้ชัดนะครับว่าตะกี้เขาแอบแอบเทเพิ่มนะฮะ
<laughs> แต่ แต่พอเรากินนี่ แอบเทไปสองสามแก้วแล้ว
ฮะ
แล้วก็ไม่กล้ากินเพราะอะไรรู้ไหมเพราะสีมันสวยมากเลย นี่เป็นน้ำในฝันเลยน้ำสี
อืม
เขียวมรกต
เขียวหอมๆใช่เขียวมรกตเขียวมรกต
น้องเขียวมรกต ใช่
อืม ค่ะ
อันนี้ก็คือแบบฟินจริง
ฟินมากค่ะ ฟินจริง
ถ้าทางจะอยากได้สูตรนี้ไปชง
ถ้าอยากได้สูตรเนี้ยต้องชงวันนี้เลยนะ
ค่ะจริงฟินจริง
เพราะเดี๋ยวจะลืม
<laughs> อ๋อเพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งเพิ่งแบบว่าเบลนสดจริง
ใช่ เพราะว่าถ้าตอนเนี้ยพี่จะจำได้ <laughs> แต่หลังจากนี้พี่จะแบบ พอพรุ่งนี้ร่างกายเราก็เปลี่ยนแล้วไง
อืม
จริงๆมันเปลี่ยนนะ เปลี่ยนทุกวัน
ดังนั้นหมายความว่า สภาวะของแต่ละวันก็เหมาะกับชา blend แตกต่างกัน
แตกต่างกันแต่ว่าถ้าในช่วงเวลาที่ใกล้กันอะประมาณหนึ่งอาทิตย์อย่างเงี้ยมันไม่ได้เปลี่ยนเยอะ
อืมอืม
นะแต่อันนี้เรานึกถึงว่าเออถ้าเรานอนน้อยกับนอนเยอะเนี่ยเวฟของร่างกายความพร้อมพลังงานมันก็เปลี่ยนละชีพจรมันก็เปลี่ยนละนิดหน่อยแต่พื้นฐานอะมันยังไม่ได้ปรับขนาดนั้น อืม
อืม เอาเมาส์ยังไงฮะ
แค่แค่จะชื่นชมว่าเพิ่งได้ฟังรายละเอียดของการ blend ชาเมื่อกี้เลยเพิ่งรู้ว่าอ๋อนี่คือ specialty ในการ blend ที่มันมันต้องใช้ประสบการณ์และผ่านการชิมมาเยอะมากแล้วผสมผสานกับความเป็นแพทย์แผนจีนด้วยอ่ะ ไอ้ว่ามัน
ใช่
มันหายากมากเลยนะที่จะมีคนทำแบบนี้ได้อ่ะ
ใช่ใช่แล้วสนุกอะชอบเป็นคนชอบ
<laughs> มันเป็น passion
เป็นคนตื่นเต้นว่าแบบพอเดี๋ยวเบนนี้นะมันทำครั้งเดียวเลยสูตรเดียวเนี่ยรสชาติจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยในแต่ละคนก็ทำให้ได้เราได้รสชาติที่แตกต่างกันออกไป
อืม อืมค่ะ
อืมใช่
มหัศจรรย์มากอยากพาเพื่อนๆมาเลยนี่คือต่อให้ไม่ต้องมารักษาแต่มาเพื่อ blend ชาอย่างเดียวมูลค่าไอ้ว่า หลักหลายหลายหลักเลยนะ
ใช่ใช่นะ
ผมว่าจริงๆเนี่ย จริงๆนะล้วนมิตรคาเฟ่ต้องมาแล้ว
อืม
บอลลูนมีคาเฟ่เดี๋ยวชวนบาร์เทนเดอร์มา
อืม อืมขอบคุณค่ะ
เชิญค่ะ บาริสต้าบาร์เทนเดอร์ต้องเข้า
อืมจริง
เออ
เยี่ยมค่ะ นะเหมาะกับคนรักสุขภาพแล้วก็ได้บรรยากาศดีๆกลิ่นหอมๆแถมได้ชาที่เป็นของคุณเฉพาะหนึ่งเดียวเท่านั้นกลับไปบ้านด้วยนะคะ
นี่ ว่าแล้วก็ทำต่อ
อุ้ย
เอาก่อนก่อนจะชงชาครับเอ่อลาท่านผู้ชมไปก่อนครับโดยการแบบว่าบอกว่าจะมาที่ไหนอะไรยังไงได้บ้างครับเนี่ย
พอดีว่าแถวบ้านไง อ๋อค่ะ โอเคค่ะก็สำหรับล้วนมิตรคลินิกการแพทย์แผนจีนนะคะก็อยู่แถวแถวสวนพฤกษ์นะคะหรือว่าสวนนวมินทร์ภิรมย์นะคะสำหรับท่านใดที่ชอบออกกำลังกายนะคะแวะมาคุยกันได้ <laughs> มาชวนหมอกำลังกายด้วยนะคะ
นี่
ก็ถ้ามีอาการอะไรก็แวะเข้ามาได้เลยนะคะอยู่แถวๆนี้นะคะอยู่ใกล้ๆคุณเนี่ยเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะ และถ้าไม่มีอาการก็แวะมาดื่มชาด้วยกันหรือแวะมาฟังเสียงไพเราะดนตรีเพราะๆจากพี่นุชหมอนุชคนนี้ได้นะคะ
น้องบอกว่า ได้เลยค่ะ
ถ้าจะถ้าจะนัดหมายนัดมาดื่มชานี้นัดผ่านช่องทางไหนได้บ้างครับเนี่ย
Facebook เลยค่ะล้วนมิตรนะคะ Home Sharing and ที ซี เอ็ม Clinic จริงๆพิมพ์ล้วนมิตรก็ขึ้นแล้วนะคะไม่มี่ใครชื่อนี้แน่นอน
นี นั่นนะหนึ่งเดียวนะคะ
อ๋อเขาถามว่าที่มาของของชื่อคืออะไรนะคะก็คือเพลงค่ะสามัคคีชุมนุมมึงเคยได้ยินไหมคะ
อ๋อ เฮ้ย
ล้วนมิตรจิตชื่นบานสรานเรื่องอยู่ทุกผู้ทุกนามนั่นแหละ
อ๋อ เฮ้ยเพิ่งรู้นะคะเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่ใช่แต่รู้สึกว่าความหมายของท่อนเนี้ยมันดีด้วยนะ
โอ้โห อื
เออมันให้แบบเออสรานเริงอยู่ทุกผู้ทุกนามอ่ะคือจริงๆชีวิตเราไม่มีอะไรแค่เราให้มันมีความสุขเบิกบานใจบ้างสรานเริงอยู่
ม อืม อืม สรานเริงอยู
เออใช่
่ ทุกผู้ทุกนามให้กับ
ใช่แล้วทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะได้เข้าถึงสิ่งนี้เหมือนเหมือนกันน่ะทำไมเราจะต้องมีใครสักคนหนึ่งที่ทุกข์อยู่แล้วเขาออกมาจากนั้นตรงนั้นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม อ๋อ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ การที่คลินิกมันเป็นเหมือนบ้านได้จริงๆแบบนี้ ที่เนี่ย ล้วนมิตรคลินิกการแพทย์แผนจีน เขาเป็นได้จริงๆ ด้วย character ของเขา ด้วยการจัดพื้นที่ของเขา ด้วยกิจกรรมของเขา พี่นุช พี่หมอนุชสิ เขาจัดการให้เราได้เลยแหละ น่ารักขนาดนี้ต้องแวะไปเยี่ยมแล้วล่ะ ที่ไหนอ่ะ เดี๋ยวลองติดต่อไปได้นะ ที่ล้วนมิตรแพทย์แผนจีนนั่นแหละ ถ้าว่างๆอาจจะเจอพวกเราด้วยนะ กับศิลปะและผจญภัยไงล่ะ